การที่พระนะฮะซึ่งอาจจะหมายถึงผู้ละนะฮะหรือผู้ขอเนี่ยนะครับ ออกมา แสดงพฤติกรรม ร่วมม็อบทางการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ เหมาะสมนะครับ
บอกว่านี่ไงพระไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองทำไมพระ ไปสวดถวายพระพรได้พระไม่ใช่สวดถวายพระพรให้พระมหากษัตริย์อย่างเดียว สวดนะครับ ให้พร กับประชาชนทั่วไปที่ไปถวายสังฆทานหรือว่าทำพิธีสวดปีใหม่ปีมงปีใหม่พระก็ ทำให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่เย็นเป็นสุขจากไหน สวดฟังสวดแล้วโอ้ยังมีความสุขเหรอไม่ใช่ความสุขเพราะมันได้บุญหรอกมันบุญกรรมมันอยู่ที่ใจ ความสบายใจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องราวของพระที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ซึ่งทางมหาเถรสมาคมได้ออกประกาศและออกเป็นคำสั่งอย่างเป็นทางการนะครับว่าห้ามพระเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่ปรากฏว่าก็มีพระไม่น้อย ที่ออกไปชุมนุมประท้วงนะครับแล้วก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลง นะครับไม่ใช่มีการปฏิรูป เฉพาะ สถาบันพระมหากษัตริย์แล้วตอนนี้ก็จะไม่ให้มีการปฏิรูป นะพุทธศาสนาด้วย เราไปดูคำพูดของพระ นะฮะบางรูปที่พูดจะเป็นที่มาของคำยืนยันของ มหาเถรสมาคมได้มีคำสั่งออกมาว่าห้ามพระยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
ประยุทธ์เนี่ย เขาไม่คิดหรอกว่าเป็นคำสั่งของพลเอกประยุทธ์เขาคิดว่าเป็นคำสั่งของคนบนฟ้า แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าคำสั่งเนี้ยมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์หรือมาจากรัฐบาล ถ้าพระมหากษัตริย์ไม่มีความอดทนทศพิธราชธรรมมันจะดำรงอยู่หรือไม่ ประเด็นที่3ในหลักทศพิธราชธรรมที่ผมพูดในสารยานั้นคือหลักซื่อสัตย์สุจริตตอนนี้ยังตั้ง กรมทรัพย์สินส่วนพระองค์มาตรวจสอบตัวเองผมจะรู้หรือไม่ว่าทรัพย์สินส่วนพระองค์นั้นเอาไปใช้ทำที่สาธารณะหรือเอาไปใช้ส่วนพระองค์ใครรู้บ้างครับ
เรื่องนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ก็มายื่นคำร้อง ต่อมหาเถรสมาคมนะครับเพื่อส่งเรื่องไปยังผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วก็ส่งเรื่องไปยัง ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านอนุชานาคาศัยขึ้นเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงาน พุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ก็สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีพระภิกษุสงฆ์สามเณร นะครับหลายองค์ด้วยกันออกมาร่วมชุมนุมทางการเมืองหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็มีการชุมนุมทางการเมืองเมื่อวันที่ 5 กับวันที่ 8 นะพฤศจิกาที่ผ่านมาทั้งที่ การบวชเป็นพระนะหรือที่ประชาชนเรียกกันว่าสมณะผู้ถือครองเพศบรรพชิตนั้นโดยหลักแล้วต้องเป็นผู้ที่ เป็นกลางแล้วก็ปล่อยวางในเรื่องของปัญหาทางโลกนะครับเพราะในพุทธบัญญัติหรือในข้อบัญญัติที่พระมหาเถรสมาคมได้กำหนดไว้ โดยเฉพาะคำสั่งของมหาเถรสมาคมว่าในเรื่อง ของการห้ามพระภิกษุสงฆ์และสามเณรยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะที่ออกมาตั้งแต่ปี 2538 กำหนดไว้ชัดเจนในข้อ 4 นะครับในข้อ 7 นะครับว่าห้ามพระหรือสามเณรเข้ามายุ่งเกี่ยวทางการเมืองไม่ว่ากรณีใดๆห้ามออกมาปราศัยห้ามออกมาบรรยายในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับซึ่งข้อห้ามเหล่านี้เนี่ย ถูกกำหนดไว้แล้วนะครับแล้วแต่ว่าก็ยังมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรออกมาร่วมชุมนุมทางการเมืองนะครับ ประหนึ่งว่าเป็นฆราวาสเสียเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นการฝ่าฝืนนะครับข้อบัญญัติของมหาเถรสมาคมฝ่าฝืนพระธรรมวินัยนะครับซึ่งทำให้เป็นที่ตำหนิติเตียนของสังคมนะครับซึ่งหลายคนอาจกำหนดว่าเป็นถึง เป็นการกระทำที่อาจเรียกว่าอลัชชีนะครับก็คือผู้ที่ ละเลยหรือละเมิดต่อคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโซเชียลมีเดียในสังคมนะครับว่าการที่พระนะฮะซึ่งอาจจะหมายถึงผู้ละนะฮะหรือผู้ขอเนี่ยนะครับ ออกมา แสดงพฤติกรรม ร่วมม็อบทางการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ เหมาะสมนะครับพระเนี่ยต้องบิณฑบาต ขอปัจจัยจาก ฆราวาสจากประชาชนแต่กลับมากระทำการเรื่องนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะสมาคมก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาร้องทางมหาเถรสมาคมเพื่อสั่งการนะครับไปยังคณะสงฆ์ผู้ปกครองหรือสังฆาธิการซึ่งเป็นผู้ปกครองของพระหรือเณรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ลงโทษนะครับตั้งแต่ขั้นเบาไปจนถึงขั้นจับสึกเสียให้หมดนะครับเพื่อมีให้เป็นเยี่ยงอย่างของพระนับแสนลูกในประเทศของเราเพื่อมีให้ มีพฤติการที่ออกมากระทำการเรื่องนี้ต่อไปครับ
<laughs> ที่ผ่านมาพี่ศรีสุวรรณจันยาก็ไปร้องนะครับเอาผิด พระนะครับที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง นะครับแล้วก็ต่อมาก็มีการดีเบตกันกับพระมหาไพวันพระมหาไพวันก็มีความจำเป็นโน่นนี่นั่นไม่ยอมรับ นะครับแล้วก็ตอนหลังๆก็มีพระเข้าไปร่วมในการชุมนุมหลายครั้ง นะครับผมก็จะขออนุญาต วิเคราะห์นะครับให้กับหุ้นส่วนทราบจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ ในเชิงปรากฏการณ์เราได้เห็นว่าการชุมนุมของ กลุ่มที่เรียกว่าเองว่าเยาวชนปลดแอกนะครับเป็นประชาชนปลดแอก เป็นคณะราษฎรแล้วก็เป็นคณะราษฎร63แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนชื่ออีกเป็น คณะอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆเป็นชื่อที่5ละ นะสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็มีพระ นะครับภิกษุสามเณรเข้าร่วมในการชุมนุมด้วย ถ้าไปย้อนดูประวัติศาสตร์ การที่มีพระเข้าร่วมชุมนุมนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2552 สำหรับกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับแล้วก็ มีต่อมาก็ปี 2553 ในการเผากรุงเทพมหานคร พระกลุ่มที่เข้าร่วมกับคนเสื้อแดงนะก็จะเป็นฝั่งของธรรมกายสังเกตไหมฮะก็จะเป็นฝั่งของธรรมกายเป็นสำคัญเลยจะเป็นที่รู้เลย เมื่อไหร่ก็ตาม นะฮะ มีข่าว เกี่ยวกับเรื่องศาสนาอิสลาม เรื่องของศาสนาพุทธว่าอิสลามมาคุกคามศาสนาพุทธคุกพุทธจะเป็นอย่างนั้นพุทธจะสูญหายไปแล้วจะมีการตั้ง มัสยิดเพิ่มมากขึ้นโน่นนี่นั่น ทราบไปเลย <laughs> ต้นเหตุ มาจากธรรมกายทุกครั้งคนของธรรมกายจะทำแบบนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่ปรากฏการณ์ตลอดระยะเวลามากกว่า10ปีนะครับที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไหมก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ในสมัยรัชกาลที่4นะครับความขัดแย้งของศาสนากับพระมหากษัตริย์ นะครับจนเป็นที่มาของการตั้ง นะครับพระเป็นสองมหานิกาย ธรรมยุตแล้วก็มหานิกายเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่4นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับเรื่องของ พระภิกษุสามเณร ก็จึงเป็นปัญหาแล้วก็มีการสังคายนาพุทธศาสนาตั้งแต่รัชกาลที่4เป็นต้นมานะตั้งแต่อดีตมาจนถึงยุคประเทศไทยปี52ก็มีการพระเคลื่อนไหว ปี551นะครับก็มี สมณะโพธิลักษณ์นะต่อมาปี 57ในฝั่งเสื้อเหลืองก็มีของพระพุทธอิสระต่อมาก็สึกไป นะก็มีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยทั้งสองฝ่ายมีพระเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผมเรียนอันแรกก่อน นะครับว่าทำไมที่ผ่านมาห้ามพระยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะครับการยุ่งเกี่ยวพระห้ามยุ่งกับเรื่องการเมืองมันมีประวัติศาสตร์น่าสนใจเขาเรียกว่าสงครามที่เรียกว่าสงครามครูเสด เป็นเรื่องของสองศาสนา นะครับระหว่างอิสลาม กับศาสนาคริสต์จนกลายเป็นที่มาของความเชื่อสองศาสนานะครับก็กลายเป็นสงครามเกิดขึ้น ใน ซาอุดิอาระเบีย นะครับก็เป็นเรื่องของศาสนาเหมือนกัน นะครับแต่เป็นศาสนาอิสลามด้วยกันเองเรียกว่านิกายซุนนีและนิกายชีอะห์ นะครับจนเป็นที่มาของสงคราม เกิดขึ้นในซีเรียในอัฟกานิสถานบานปลายตะวันออกกลางจากตราบจนถึงปัจจุบัน ในสงครามอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือล่าสุดเลยเกิดขึ้นในประเทศพม่า นะครับสู้กันระหว่างศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลามก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าโรฮิงญาโรฮิงญามาจากไหนโรฮิงญา ในสมัยเมื่อประมาณ100ปีที่ผ่านมาร่วมกับอังกฤษนำกำลังจากบังกลาเทศนะเข้าตีพม่า และสามารถยึดครองพม่าได้ พอยึดครองพม่าได้เรียบร้อยอังกฤษก็ให้พื้นที่ให้แผ่นดินกับชาวโรฮิงญาซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม อยู่ที่รัฐยะไข่ ต่อมาอังกฤษมอบเอกราชนะครับให้กับ พม่าแล้วก็มีการประกาศเอกราชขณะเดียวกันนะฮะก็มีสัญญาข้อตกลงที่เรียกว่าสัญญาปางหลง นะครับแล้วก็มีการกราดยิงกันในสภานะก็เป็นพ่อขององซานซูจีซึ่งพ่อขององซานซูจีเขาชื่อว่าองซาน นะครับก็ถูกฆ่าตายก็เป็นที่มาขององซานซูจีจนถึงปัจจุบันมาในยุคนี้ ปรากฏว่าสงครามศาสนาก็มีการปลุกลุกฮือมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็เป็นการสู้กันระหว่างทหารพม่าซึ่งนับถือศาสนาพุทธนะครับแล้วก็โรฮิงญาซึ่งนับถือศาสนาคริสต์ ทุกอย่างปะทุขึ้น หลังจากที่มีการเอามุสลิมโรฮิงญาเนี่ยไปทำการฝึก นะครับ กับกลุ่มไอซิสที่ตะวันออกกลางเพราะเป็นมุสลิมเหมือนกัน กลับมาเสร็จเรียบร้อยก็ล้างแค้นพวกตำรวจนะครับด้วยการโรฮิงญาได้ตั้งกองกำลังนะครับปลดแอกขึ้นมานะแล้วก็ฆ่าตำรวจ นะครับในรัฐยะไข่ตายไป9ศพเป็นนี่คือที่มาของการกวาดล้างประชาชนชาวพุทธก็แสดงความไม่พอใจมุสลิมโรฮิงญาก็เลยเกิดการปะทะเกิดขึ้นมีพระใส่จีวรเหลืองก็ปะทะกับมุสลิมโรฮิงญา สุดท้ายทหารพม่าเข้าทำการกวาดล้าง จนเป็นที่มาขององค์การสหประชาชาติอังกฤษแสดงความไม่พอใจเพราะว่าโรฮิงญาเป็นคนของอังกฤษนะครับสหรัฐก็เข้ามาแทรกแซงตะวันตกก็เข้ามาแทรกแซงพม่านะครับจนเป็นที่มาของการถอนอะไรฮะถอนรางวัลโนเบลขององซานซูจี องซานซูจีซึ่งรักษาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นหัวหน้าพรรค นะครับของพม่าของเขาเนี่ยแล้วก็ไล่มุสลิมโรฮิงญาไปอยู่ที่บางประเทศประมาณ 700,000 คน จากนั้นก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มุสลิมโรฮิงญาที่อยู่ในประเทศพม่าแต่ยังคงหลงเหลืออยู่บางส่วน นะครับกองกำลังส่วนใหญ่ก็หลบหนีไปอยู่ในที่บางประเทศ นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดในประเทศพม่า หลักคิดนี้นะเขาเรียกว่าสงครามศาสนา ถูกนำมาใช้ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2552-53 นะครับก็มีการตั้งศาสนาขึ้นสู้เหมือนกันนะก็เป็นที่มาของ พระพุทธอิสระเป็นที่มาของพ่อท่านโพธิลักษณ์ก็เอามาต่อสู้พุทธกับพุทธสู้กันถ้าปล่อยให้พุทธกับอิสลามสู้กันมันก็จะกลายเป็นสงครามเกิดขึ้นนะในบริบทที่ผ่านมาคนวางยุทธศาสตร์การเมืองก็รู้แล้วอ๋อไอ้พวกนี้มันกำลังจะทำสงครามศาสนา เขาก็เลยไปขอนิมนต์พระมาช่วยสู้นะครับก็เป็นที่มาของ ศาสนาพุทธกับศาสนาพุทธสู้กันเอง นะครับทำไมมหาเถรสมาคมไม่ให้พระมายุ่งเกี่ยวกับศาสนา นะครับ พระที่ไม่รู้เรื่องที่เข้ามาใหม่ก็บอกพระจะต้องมีสิทธิ์โน่นนี่นั่นแสดงความคิดเห็นเทศได้ นะครับจะมาให้ลงโทษตามคำสั่งของมหาเถรสมาคมไม่ได้ นะเขาถือว่าไม่ถูกต้อง มันก็เลยเป็นที่มาของคนเหล่านี้ 1ไม่รู้หรือ2รู้แต่อยากกระทำ นะครับสาเหตุหลักๆคือวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดสงครามศาสนาเหมือนสงครามครูเสดสงครามในพม่าก็คือไม่ให้พระไปยุ่งกับศาสนาไปยุ่งกับเรื่องการเมืองเลย เพราะที่ผ่านมาพระ โดยเฉพาะพระบ้านนะหรือธรรมยุทธ์เนี่ยจะเป็นเครื่องมือของนักการเมืองและพรรคการเมืองนะครับเขาใช้วิธีไหนเอาสังฆทานไปนะครับล่าสุดก็มีนักการเมืองในเชียงใหม่เนี่ยก็ ปรากฏว่าไปถวายสังฆทานและให้พระพูดให้ นะครับไปถวายซองให้พระพูดให้เพราะพระหนึ่งรูปก็มีเขาเรียกว่ามี ศิษยานุศิษย์เนี่ยอย่างน้อย 1,000 คน นักการเมืองจึงใช้พระ เป็นเครื่องมือในการหาเสียง แต่คราวนี้ มีพระอยู่ส่วนหนึ่ง ออกไปเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ในช่วงการรัฐประหาร ก็มีการใช้ธรรมกายเป็นเครื่องมือนะครับอ้างว่าเป็นพุทธทั้งที่ธรรมกายไม่ได้เป็นพุทธนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีการชุมนุมประท้วงของพระจำนวนมาก นะครับตั้งขึ้นมาเลยจะต่อสู้เป็นลูกศิษย์หลัก ของธรรมชโยเลยจะสู้กับทหาร สิ่งเหล่านี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับและคราวนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาอีกคำถามก็คือว่า ทำไมอ่ะ นะฮะ ทำไมล่ะพระมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ไม่ได้คำตอบมันจะเกิดสงคราม เขาตั้งคำถามว่าทำไมทีพระสวดถวายพระพรให้กับพระมหากษัตริย์ได้ นะฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกับพระถวายพระพรนะฮะพระก็ให้พรประชาชนทั่วไปได้เวลาผมไปทำบุญเนี่ยนะผมก็ได้พรจากพระทำไมพระให้พรผมไม่ได้เหรอ นะสวดให้ผมนะทุกทีผมไปพระก็สวดให้ผมนะ ฮะเวลาผมถวายสังฆทานพระก็สวดให้ผมให้พรผมให้ศีลให้พรผมทำไมพระ จะให้ศีลให้พรสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ซึ่งผมว่าเป็นคำถามที่แปลก บอกว่านี่ไงพระไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองทำไมพระ ไปสวดถวายพระพรได้พระไม่ใช่สวดถวายพระพรให้พระมหากษัตริย์อย่างเดียว สวดนะครับ ให้พร กับประชาชนทั่วไปที่ไปถวายสังฆทานหรือว่าทำพิธีสวดปีใหม่ปีมงปีใหม่พระก็ ทำให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่เย็นเป็นสุขจากไหน สวดฟังสวดแล้วโอ้ยังมีความสุขเหรอไม่ใช่ความสุขเพราะมันได้บุญหรอกมันบุญกรรมมันอยู่ที่ใจ ความสบายใจ นะครับเพราะพระเนี่ยมีอาชีพเดียวฮะ มีอาชีพเดียวก็คือเป็นผู้ที่อยู่ที่วัดนะครับไม่ต้องไปทำมาอาชีพอะไรอย่างอื่นอยู่ที่วัดสวดนะครับให้ความรู้ให้กำลังใจกับคน สอนให้คนเป็นคนดี นี่คือภาระหน้าที่ของพระไม่ต้องมาจัดร้านขายของร้านค้าเนี่ยไม่ใช่หน้าที่พระ นะครับภารกิจของพระ จึงมีหน้าที่นะครับให้กำลังใจว่าง่ายๆนะแต่ละอาชีพก็มีอาชีพที่แตกต่างกันเนี่ยพระจึงมีหน้าที่ในการให้กำลังใจเขาไม่ให้พระไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเพราะมันมาจากสงครามครูเสด และก็พระเป็นเครื่องมือทางการเมืองหลายต่อหลายครั้งนะครับย้ำอีกครั้งนะใครมาถามเรื่องศาสนาอิสลามกับศาสนาพุทธมัสยิดตั้งโน่นนี่นั่นนะ ถามผมกันตลอด ก่อนอะไรก่อนที่จะมีม็อบ พยายามจะชวนม็อบออกมาว่าศาสนาพุทธต้องเป็นศาสนาหลักของชาติถ้าไม่ใช่ศาสนาของชาติศาสนาพุทธจะโดนทำลายโน่นนี่นั่นนะ มันเป็นหลักคิดของ ธรรมกาย นะที่คนที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ตายไปแล้ว นะเขาต้องการอะไรทำสงครามศาสนา นะฮะตอนนี้กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระภิกษุสามเณร นะครับตอนนี้ ถ้าคุณจะออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ได้คุณก็แค่ลาสิกขาบทไม่ต้องเป็นพระคุณก็มาเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ไม่มีปัญหา นะครับจึงเล่าความจริงให้กับหุ้นส่วนทราบนะครับทำไม มหาเถระสมาคม ไม่ให้พระเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง เพราะปลายทางของมันคือสงคราม นะฮะและพระจะล้มตาย ในพม่าก็มีสงครามเกิดขึ้นเช่นกันระหว่างพุทธและอิสลาม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ในรอบปีพุทธศักราช 2563 นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ที่สุดในโลก เมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่าร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย